ช้อนเงินช้อนทองค่ะ ขนาดกระถาง3 นิ้วเนาะ กระถางละ15 บาท มีกี่กระถางให้ดูก่อน สนใจทักนะคะ ค่าจัดส่ง70 บาทเหมาๆเนาะ นี่กระถางที่หนึ่ง สอง เอาไว้ในถังน้ำมันตายก็เลยเอามาวางไว้กับดินนะคะพอมาวางไว้กับดินพื้น รากเข้าถึง ดินก็เลยไม่ตายเนาะ สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามี9กระถางกระถาง3 นิ้ว กระถางละ15 บาท ค่าจัดส่ง70 บาทเหมาๆค่ะ อันนี้ทำตอนที่ไปร้อยเอ็ด ก็เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาโอ้3 เดือนแล้วนะคะ ได้9 ต้นอันนี้ต้นแม่ค่ะ ใครสนใจทักนะคะ ช่วงนี้บอนสีก็ยุบยุบโผล่โผล่ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนดินค่ะ ก็ยังมีอยู่นะคะบอนสีแต่ไม่ค่อยสวยก็เลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้โพสต์ขายเนาะ